ครับข้อที่ 45 นะครับ ตัวเก็บประจุความจุ 70 ไมโครฟารัด ต่ออยู่กับแหล่งกำเนิดไฟฟ้า สลับ ที่มีค่ายังผลของแรงเคลื่อนไฟฟ้า 50 โวลต์ จงหาความถี่ของแหล่งกำเนิดเพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวเก็บประจุ 1.1 แอมแปร์ครับเราก็มาดู วิธี ทำกันเลยนะครับ ก็จากโจทย์นะครับตรงนี้ ดูสิ่งที่เขากำหนดมาให้นะครับ ตัวแรกก็คือตัวค่าความจุนะครับ ก็คือตัว C นะครับ เท่ากับ 70 นะครับไมโครฟารัดนะครับ หรือเท่ากับ 70 คูณ 10 กำลังลบ 6 ฟารัดนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับสิ่งที่เขาให้มานะครับ ตรงนี้ ก็คือตัวของศักย์ไฟฟ้านะครับ ตัว V นะครับ ตรงนี้ เท่ากับ 50 โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับเขาให้กระแสไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็คือตัว I นะครับ เท่ากับ 1.1 แอมแปร์นะครับ ทีนี้โจทย์ให้หานะครับ ก็คือให้หาความถี่นะครับ ก็คือ F เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็จะหา จากนะครับก็คือ V นะครับ เท่ากับ I นะครับ คูณอยู่กับ XC นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เรารู้ว่า XC นะครับ ตรงนี้ มีค่าเท่ากับ 1 ส่วน 2 พาย FC นะครับ ตรงนี้เราก็จะแทนลงไปเลยนะครับ เราก็จะได้ V นะครับ เท่ากับ I นะครับ ตรงนี้คูณอยู่กับ 1 ก็ได้ I เหมือนเดิมนะครับ หารด้วย2 พาย FC นะครับ ตรงนี้ ทีนี้นะครับเราก็จะย้ายข้างหา F นะครับ ตัวนี้ให้ F อยู่เดียวๆ แล้วก็จะย้ายสลับกับ V นะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้ เป็นนะครับก็คือ F นะครับมีค่าเท่ากับ I นะครับ ส่วนด้วย2 พายนะครับ VC นะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ เราก็จะได้ F นะครับ เท่ากับ I นะครับก็คือ 1.1 นะครับ หารอยู่กับ2พายครับ2พายก็คือ 3.14 นะครับ คูณอยู่กับ V นะครับ V ตัวนี้คือความต่างศักย์ของเรานะครับ ก็คือ 50 นะครับ คูณอยู่กับ C นะครับ ตัวนี้ก็คือ 70 คูณ 10 กำลังลบ 6 นะครับ 70 คูณ 10 กำลังลบ 6 นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็ บวกลบคูณหารกันออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ลองไปบวกดูเองนะครับ ไม่บวกให้ดูนะครับ เพราะว่ามันยาวไปนะครับ เราก็จะได้เท่ากับ 50 เฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้ 50 เฮิรตซ์นะครับ ลองไปคำนวณดูนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นนะครับข้อนี้นะครับ ความถี่ของแหล่งกำเนิดนะครับ เพื่อให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวเก็บประจุ 1.1 แอมแปร์นะครับ มีค่าเท่ากับ 50 เฮิรตซ์นะครับ เราจะตอบข้อที่ 1 ครับ